รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หืม ข้าวผัดกะเพราไก่ไข่ดาวหนึ่งจานให้พลังงานหกร้อยสามสิบกิโลแคลอรี่ ต้องวิ่งสิบกิโลเมตรเลยเหรอ เฟรนช์ฟรายอีก โอ้โหสามร้อยสิบสี่กิโลแคลอรี่วิ่งห้ากิโลเมตรนี่เฟรนช์ฟรายแบบขนาดกลางนะเนี่ย ตายแล้วแล้วเมื่อวานนี้ กินข้าวมันไก่ประตูน้ำ โอ้โห ผัดไทยประตูผี ตอนเย็นไปกิน
เก้าครับ
ฮะ
บ่นอะไรอีกแล้วเนี่ย
โอ้ยเครียดพี่ตี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อ้าว
ทักทายคุณผู้ชมก่อน
โอเค
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวิทย์คิดสนุก Kitchen Science ทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี นะครับ เป็นรายการที่เราจะมาชมเรื่องราววิทยาศาสตร์เกร็ดความรู้แล้วทดลองสนุกๆกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะนะคะก็วันนี้จะมีสาระความรู้เกี่ยวกับการทดลองทางวิทยาศาสตร์ตั้งแต่เรื่องของการตั้งคำถามจนถึงกระบวนการทดลองสนุกแน่นอนนะคะ
ถูกต้องครับ แต่ว่าก้าวบ่นอะไรอยู่เมื่อกี้
โอ้น้อยบอกเลยว่าน้อยมากนี่นี่เพื่อนเพิ่งส่งชาร์ตอาหารมาให้ดูอาหารจานโปรดที่คุณทาน
อืม อ๋อ
ต้องวิ่งเผาผลาญแค่ไหน
โอ้โหข้าวมันไก่
แล้วคือแบบ
อืมข้าวคลุกกะปิ
คือมันมันเยอะมากสิ่งที่กินไปเมื่อวันสองวันนี้อะ
อืม อิจฉาเลย อร่อยแน่นอน
อร่อยดิแต่เห็นอะไรปะ
ทำไมครับ อ๋อ
คือ
น้ำหนักขึ้น ถึงได้เครียดใช่ไหม
เออ แล้วนี่เห็นปะคือแค่แค่กินไปนิดเดียวอย่างเงี้ยนะ
อืม
ข้าวผัดกะเพราไก่ไข่ดาวหนึ่งจานต้องวิ่งสิบกิโล
อ
สิบกิโลืเมตรนะคะแล้ววันนี้ที่ก้าวบอกว่าก้าวกินข้าวมันไก่ไปหนึ่งจานก้าวต้องวิ่ง
ม
เก้าจุดหกสอง กิโลเมตร
โอ้โห ตัวเลขเยอะมากเลยนะ
ก้าวก้าวไม่จัดรายการแล้วเดี๋ยวก้าวไปวิ่งก่อน
พี่ว่าก้าวเข้าข่ายแบบเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารนะครับ คือบางคนเนี่ยเพื่อนที่บางคนเขาก็แบบรู้ไงว่ากินอาหารแต่ละจานเนี่ยมีพลังงานเท่าไหร่
เครียดไง
แล้วเขาจะไปคำนวณเลยว่าโอ๊ยต้องไปออกกำลังกายเท่าไหร่เท่าไหร่ เป็นอย่างนั้นป่ะ
ใช่เนี่ยแหละนะก็เดี๋ยวยกตัวอย่างให้พี่ตี้ฟังอย่างที่บอกก็คือข้าวผัดกะเพราไก่ไข่ดาวหนึ่งจานใช้พลังงานหกร้อยสามสิบกิโลแคลอรี่ต้องวิ่งสิบกิโลเมตร
ครับ ใช่ครับ แต่ก้าวไม่ต้องกังวลหรอกนะว่าเรากินขนาดนี้แล้วต้องไปวิ่งขนาดนั้นเลย เพราะในชีวิตจริงแล้วครับ การทำกิจกรรมทุกอย่างของเราสามารถ burn แคลอรี่ออกไปได้ทั้งนั้น เช่น การนอนหลับ burn เจ็ดสิบห้า กิโลแคลอรี่ต่อชั่วโมง นั่งทำงานใช้สมอง burn หนึ่งร้อยสิบ กิโลแคลอรี่ต่อชั่วโมง นั่งดูทีวี burn หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลแคลอรี่ต่อชั่วโมง รีดผ้า burn หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ต่อชั่วโมง หรือกิจกรรมไหนๆที่ใช้พลังงานทั้งนั้นนะครับ
โอ้โห ต้องขอบคุณพี่ตี้มาก ๆ เลยวันนี้ เอาข้อมูลดีๆ ใจชื้นขึ้นมาเลยอ่ะไม่นอยแล้ว
เหรอ ดีแล้วครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเรากินเกินปริมาณนะฮะก็มีการควบคุมน้ำหนักควบคุมสุขภาพได้โดยการไปออกกำลังกายนะครับซึ่งจริงๆแล้วพี่พูดจริงๆว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเครียดเกินไปเลยเรื่องนี้ถาเกิดเรารู้จักควบคุมเรื่องการกินการออกกำลังกายให้เข้าระเบียบนะครับยังไงเราก็สุขภาพดีผมว่าเล็งเรื่องสุขภาพดีดีกว่าเรื่องของหุ่นดีดีกว่าเนอะ
อื้ ม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่พูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายนะครับก้าวได้ยินเทรนด์ใหม่เขาหรือเปล่าเนี่ย ที ยี่สิบห้า
ทียี่สิบห้า
อืม
พี่ตี้รู้จักทียี่สิบห้าด้วยเหรอ
ก็พอรู้อยู่บ้างนะ
อ๋อ มันเป็นอะไรอะคะ
มันก็คือโฟกัส ที ยี่สิบห้า นั่นเองครับ ที ยี่สิบห้า ก็คือโฟกัส ที ยี่สิบห้า คิดค้นโดยชอนทีเทรนเนอร์มากประสบการณ์ผู้เป็นเจ้าของโปรแกรมออกกำลังกายแบบ Insanity หรือการออกกำลังกายแบบเต้นไปเต้นมาใช้การเคลื่อนไหวของร่างกายเยอะๆติดต่อกันเป็นเวลา ยี่สิบห้า นาทีต่อวันเท่านั้นครับและใน ห้าสิบ วันเจ้าของโปรแกรม ที ยี่สิบห้า จะเปลี่ยนคุณเป็นคนละคนแบบต้องตะลึงซึ่งเป็นการออกกำลังกายที่ฮิตมากในหมู่คนที่ไดเอทและคนรักสุขภาพมาก่อนหน้านี้ครับ เรียกได้ว่าเป็นโปรแกรมที่สามารถตอบโจทย์คนที่อยากลดน้ำหนักนะครับและกระชับสัดส่วนเนื่องจาก ที ยี่สิบห้า จะช่วยคุณรีดไขมันและเฟิร์มร่างกายได้ในเวลาอันรวดเร็วโดยไม่ต้องอดทนออกกำลังกายเป็นเวลานานต่อเนื่องกันหลายเดือนนะครับเพียงแค่ออกกำลังกายตามตารางที่กำหนดเอาไว้ ในการออกกำลังกายแต่ละประเภทนั้นในแง่สุขภาพก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าแค่เราขยับร่างกายออกกำลังกายให้หัวใจเต้นแรงและเสียเหงื่อบวกกับการควบคุมอาหารโดยหันมากินอาหารคลีนหรืออาหารเพื่อสุขภาพมากกว่าแต่ก่อนเพียงแค่นี้ครับก็เพียงพอที่จะปกป้องเราจากโรคภัยไข้เจ็บได้หลายโรคแถมยังฟิตสุขภาพของเราให้แข็งแรงมีภูมิต้านทานปรับสมดุลในร่างกายให้เข้าทางส่งผลให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นซึ่งอย่างน้อยก็ช่วยให้เลือดลมหมุนเวียนได้ดีกว่าตอนที่ไม่ได้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อแข็งแรงและกระฉับกระเฉงขึ้นด้วยครับ
โอ้โห เข้าใจถึงทียี่สิบห้าแล้วนะพี่ตี้ วันนี้ชอนทีมาเอง
นี่ไม่ต้องเริ่มตรงนี้ก็ได้นะใจเย็นๆใจเย็น
อ่ะแต่ถามพี่ตี้ก่อนวันนี้รายการวิทย์คิดสนุกของเราเนี่ยจะมีการทดลองสนุกสนุกอะไรมาฝากน้องๆกันคะ
ถูกต้องครับในวันนี้ก็คุยเรื่องของน้ำหนักการควบคุมน้ำหนักเรื่องของคาร์โบไฮเดรตแล้วนะครับก็มาพูดถึงเรื่องของแป้งดีกว่าเพราะว่ามันก็เป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับของอาหารที่กินคือพี่ก็เป็นคนไทยพี่ชอบกินข้าวมากไงก็กินข้าวต่างประเทศเขาก็มีแป้งมีแฮมเบอร์เกอร์มีเฟรนช์ฟรายนะครับเราก็มาดูกันว่าในค่าของแป้งต่างๆเนี่ยมันมีอะไรแฝงอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับในช่วง
อืม ค่ะ
I Experiment ครับ
ค่ะ ไปต่อกันไป
มาสู่ช่วงที่สองของรายการวิทย์คิดสนุกนะครับช่วงนี้เราจะมาทำการทดลองกันในช่วง I Experiment ที่ฐานปฏิบัติการ Kitchen Science ของเราครับ
ค่ะนะคะช่วงที่แล้วเราได้พูดถึงอาหารจานโปรดเปรียบเทียบกับปริมาณกิโลแคลอรี่ไปแล้วนะคะแล้วก็มีเรื่องของการออกกำลังกายเดี๋ยวช่วงนี้มาร่วมทดลองกันค่ะ
อืม ครับไหนๆวันนี้ก็พูดถึงเรื่องอาหารแล้วนะครับอาหารสิ่งสำคัญเลยที่คนไทยกินกันหรือคนทั่วโลกกินก็คือแป้งนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
เราก็มารู้จักกับแป้งกันคาร์โบไฮเดรตแล้วก็เรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับคาร์โบไฮเดรตต่างๆนี้ด้วยนะฮะ
อืมนะคะแต่สงสัยอย่างหนึ่งพี่ตี้ก่อนจะเริ่มการทดลองเวลาที่เราไปซื้อปาท่องโก๋
อืม
ก็จะเห็นว่าในถุงใส่ปาท่องโก๋เขามีกระดาษรอง
ครับ ใช่ใช่
ก่อนที่จะใส่ปาท่องโก๋ไปมันเป็นกระดาษทึบแสง
ใช่ครับ
พอใส่ปาท่องโก๋ไปปุ๊บเป็นกระดาษโปร่งแสงเฉยเลยเป็นเพราะอะไรคะพี่ตี้
อืม คุณคุณไหมเหมือนอะไรบางอย่างป่ะแบบ
เหมือนอะไรอ่ะ เหมือนแป้งบนหน้าเราเหรอ
ไม่ใช่
เหมือนอะไร
เวลาเรากระดาษซับมันมาซับอะเห็นป่ะ
อ๋อ
มันก็เป็นใสๆเหมือนกันหรือเปล่า
เออนั่นน่ะสิ
จริงๆมันเป็นน้ำมันครับ
อ๋อ ก็คือหมายความว่าปาท่องโก๋มันมีไขมัน
ใช่ครับมันมีไขมัน
ไขมันมันก็มาจากน้ำมัน
อาจากน้ำมันที่เขาใช้
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองอืมขอบคุณพี่ตี้มากนะคะ
อืม
วันนี้ให้ความรู้อีกแล้ว มาทดลองกันดีกว่า มาอะไรกันดีคะพี่ตี้วันนี้
โอเคครับ วันนี้นะฮะเราจะมาทดลองเรื่องของแป้งกับน้ำตาลกันนะครับ
อืม
อืม เรามาดูในนี้จริงๆแล้วเนี่ย แต่ละอย่างที่เรานำมาทดลองกันนะครับว่า
ค่ะ
มีสัดส่วนเป็นแป้งบ้าง หรือว่ามีแอบเป็นน้ำตาลผสมอยู่หรือเปล่า
อืมเออนั่นน่ะสิ สงสัยเหมือนกันนะบางทีเราก็คิดว่า
อืม
เอ้ยอันเนี้ยมันมีแป้งแต่ไม่น่าจะมีน้ำตาลหรอกมีอะไรบ้างพี่ตี้วันนี้แนะนำเลยค่ะ
ใช่ไหมครับ ครับ อันนี้นะฮะก็เป็น
เป็นมีขาว
ใช่
อืม
เส้นหมี่นะฮะ
เห็นแล้วหิวอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
<laughs> ขอกินก่อนได้ไหมอ่ะ
อันนี้มันแบบยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ จะกินก็ได้นะ แต่ว่าอ้วนนะ
อ๋อเหรอเอาไม่กินละ
โอเคครับ ต่อมาครับบะหมี่อันนี้ของโปรดพี่เลย พี่ชอบกิน
อ่า บะหมี่เหลืองมีเหลืองนะคะ
เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่ามีน้ำตาลอะไรบ้างหรือเปล่านะฮะ นี่ครับ
ขนมจีน
ถูกต้องอืมก็เป็นอาหารจานโปรดของคนหลายคนเหมือนกันนะครับ และนี่ก็คือเส้นสปาเกตตี้ครับ
ค่ะ
ก็ต้องดูเหมือนกันว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันมีน้ำตาลผสมอยู่หรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็เช่นกันครับ วุ้นเส้นครับ
นี่เลยวุ้นเส้น
คนที่ลดน้ำหนักเนี่ยมักจะกินวุ้นเส้นเพราะเขาคิดว่าน่าจะมีแบบแคลอรี่น้อยที่สุด
ใช่ โอ้
เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าข้างในนี้มีอะไรอยู่หรือเปล่า
เป็นสูตร อืม
แล้วสุดท้ายครับ เอ๊ะ นี่มันเส้นอะไรเนี่ยพี่ไม่เคยเห็นเลย
มันไม่ใช่เส้น
อ๋อ
มันเป็นขนมปัง
อ๋อ โอเคครับ ขนมปังก็คือคาร์โบไฮเดรตเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
โอเคครับ แล้วเราจะมาทดสอบกันอย่างไรนะครับ นี่ครับ สองอย่างนี้ จะเป็นตัวที่จะวัดว่ามีอะไรบ้างนะครับ
อืม มันคืออะไรคะ
สีน้ำเงินครับ คือสารละลายเบเนดิกต์นะครับ โอเคไหม
สารละลายเบเนดิก
ใช่ครับ แล้วสีเข้มตรงนี้คือสารละลายไอโอดีนครับ
ไอโอดีน
อืม โอเคนะฮะ ข้างหน้าเรา ก็คือมีเส้นต่างๆนะครับ แล้วก็มี จานแก้วเล็กๆอย่างนี้นะครับ จริงๆน้องๆใช้จานที่บ้านก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นจานใสนะฮะ
ค่ะ
เราก็จะนำเส้นต่างๆเนี่ย มาไว้ในจานนี้
อ๋อ
แล้วก็เอาสารละลายเนี่ย
พวกสารละลายต่างๆ
หยอดลงไป
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอเค มาเริ่มกันเลยไหม
ได้ครับมางั้นเราใส่แว่นกันเลยครับ
ใส่แว่นก่อนเลย อืม
โอเคครับ เรามาเริ่มจากเส้นไหนดี
นี่เลยค่ะ
เส้นหมี่ก่อนเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ มีขาว
โอเค เดี๋ยวพี่เป็นเชฟแล้วกัน ไม่ต้องเยอะเนอะ
งั้นก็ต้องแบ่งออกเป็นสองก้อนใช่ไหมสองสองกองเพื่อที่จะทดสอบว่า
ใช่ครับ
อันไหนมีแป้ง
อืม
อันไหนมีน้ำตาล ไป จัดไป มีลูกชิ้นอีกหน่อยก็คงดีนะ เอาเอาอะไร ต้มยำไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำใสน้ำใสก็โอเคอร่อยพี่ก็ชอบ
น้ำใสไหม <laughs> เดี๋ยวขอมา เดี๋ยวก้าวช่วย
โอเคครับก้าวทำฝั่งนู้นแล้วกัน
ช่วยกันนะคะเป็นสอง สองจุดสองกองวางไว้
สองกองนะ
โหก้าวเสร็จตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงที่แล้วแล้วเนี่ยพี่ตี้ยังไม่เสร็จอีกอะ
เรามาเริ่มที่สารละลายไอโอดีนกันก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัววัดแป้งนะฮะ
อ๋อทดสอบแป้ง
ใช่
ว่าสิ่งที่เราวางอยู่ตรงหน้านี้ มีแป้งหรือเปล่า
ใช่ครับ
แล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไงคะพี่ตี้
ถ้าเกิดว่ามีแป้งนะครับ มันจะเป็นสีน้ำเงิน
ดูนะคะว่าเปลี่ยนไหม โอ้โห
ทันตาเลยนะฮะ เรียกว่าทันทีเลย
หยดเดียวเองอะสีของไอโอดีนเนี่ยเป็นสีน้ำตาล
ใช่ครับ
พอหยดลงบนอันนี้เป็นเส้นหมี่ขาวก็เป็นสีน้ำเงินไปเลย โอ้โห
ชัดเจนนะครับว่าแป้งแน่นอน
ก็แสดงว่ามีแป้ง
อืม
ต่อมานะคะบะหมี่
อืม
หรือว่าหมี่เหลือง
เชิญเลยครับ อืม อืม
ว้าว
สีเข้มกว่าอีกนะฮะ
โอ้โห ต่อมาเลยนะคะ
ขนมจีน
อือหือ
อืม
อือหือ นะ รู้สึกทำไมมันมีแป้งทุกอันเลยอ่ะ เรารู้สึกแบบว่าเราไม่อยากกินอะไรแล้วอ่ะ สปาเกตตี้ค่ะ
แป้งกินได้ อืม
เหมือนกับเส้นบะหมี่เลย วุ้นเส้นที่เขาบอกว่ากินแล้วไม่อ้วน
อืม
ทีนี้จะมาดูกันว่า
เป็นแป้งขนาดไหนนะครับ
ถูกต้อง
แน่นอนอยู่แล้วฮะ
นี่แหละค่ะ
อืม
ชัดเจน และอันสุดท้าย ขนมปัง <laughs> โอเค
เปลี่ยนทันทีทุกสีเลยนะครับ
สรุปว่าทุกอันที่เรามาใช้วันนี้เนี่ย เป็นแป้งหมดเลย อ่ะ อีกอย่างหนึ่ง นี่คือสารละลายเบเนดิกต์
ครับ
ทดสอบเรื่องอะไรคะพี่ตี้
เรื่องน้ำตาลครับ
น้ำตาล มันจะมีความเปลี่ยนแปลงไงบ้างคะ จากสีน้ำเงิน
แล้วมันมีน้ำตาลอยู่นะฮะ มันจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวครับ
อ๋อ จากสีน้ำเงินที่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เป็นสีเขียว เออ นั่นน่ะสิอยากรู้เหมือนกันว่า
ทดลอง
นอกจากจะมีแป้งแล้วเนี่ย มันมีน้ำตาลหรือเปล่า
เฮ้ย พี่เห็นนะว่ามันมีสีเขียวอยู่อ่ะเนี่ยดูดีๆเห็นป่ะ เห็นป่ะ เห็นป่ะ สีเขียวเห็นป่ะ โอเค
ก็แสดงว่าเส้นหมี่ หรือว่าหมี่ขาวเนี่ยนะคะ มีทั้งแป้งแล้วก็มีน้ำตาล
ถูกต้องครับ มีน้ำตาลผสมอยู่ด้วยนะครับ
เส้นบะหมี
เฮ้ยอยากอะไรอยาก่กิน
ไม่อยากกินแล้วอะตอนเนี้ยใช
ไม่อยากกินแล้วใช่ไหมโอเค
่
โอเคครับ อันนี้ดูด้วยตาเปล่าพูดยากนะครับ แต่พี่คิดว่าสีมันเปลี่ยนนะ
อืม ก็หมายความว่าน่าจะมีน้ำตาล
อืม ใช่ครับ
โอเค
ดูรวมๆมาเขียว
นะคะ ต่อไปขนมจีน
อืม พี่รู้สึกว่า
เหมือนมันไม่เขียวอ่ะ
มันเปลี่ยนสีน้อยกว่าเส้นอื่นนะสรุปด้วยตาเปล่าคือตอนนี้ไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสมครับ
ถูก ไม่มีน้ำตาล ต่อมาค่ะ สปาเกตตี
พี่ว่ามันออกเขียวๆนะ
อืม
เห็นป่ะสีเปลี่ยนสีเปลี่ยนมีมีน้ำตาลครับ
โอเค วุ้นเส้น
อ่ะเส้นวัดใจเลยพี่ให้ก้าวจัดการ
นี่ไง
ใช่ไหม
สีเหมือนเดิม
อืม
สีเหมือนสารละลายเบเนดิกต์เหมือนเดิมก็คือสีฟ้า
เพราะว่าไม่มีน้ำตาลใช่ไหมก็เลยแคลอรี่น้อยกว่าเส้นอื่นๆ
ถูกต้อง ถูกต้อง อ่ะ อันสุดท้ายนะคะ ขนมปังค่ะ
สารละลายเบเนดิกต์ไม่มีผลนะครับ
ถูกต้อง อืม
ง่ายๆครับไม่อันตรายนะฮะก็มาเช็คกันว่าเอ๊ะเส้นที่เรากินอยู่นี่มีส่วนผสมน้ำตาลมากขนาดไหนนะฮะเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นแป้งหมดอยู่แล้วเนอะ
อืม อืม ใช่แล้วนะคะ
น้องๆครับเรายังกลับมาเล่นกับแป้งนะครับในการทดลองครั้งที่สองอันนี้ของเรานี่นะฮะเราจะมีแป้งข้าวโพดนะครับการทดลองนี้ชื่อว่าแป้งข้าวโพดมหัศจรรย์นะครับเป็นไงฟังดูเหมือนตอนของโดเรมอนเลยใช่ปะ
ค่ะ อืม ใช่ตอนแป้งข้าวโพดมหัศจรรย์
โอเคครับไม่ใช่นะไม่ใช่นะโอเค
<laughs> อ่ะมีอุปกรณ์อะไรบ้างพี่ตี้
ใช่ครับก็ไม่ได้เป็นของพิเศษอะไรนะฮะเป็นของในบ้านทั่วไปนะครับอันนี้เราก็ใช้ถ้วยแก้วนะฮะจริงๆแล้วน้องๆใช้ถังใหญ่ๆก็ได้นะครับแต่ว่าต้องมั่นใจว่าไม่ให้น้ำมันไหลออกนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ต้องเนี่ยเอาแป้งเนี่ยใส่เข้าไปในนี้แล้วก็เอาน้ำผสมนะครับซึ่งต้องใช้น้ำเปล่าเหมือนกันน้ำประปาเช่นเดิมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ควรที่จะมีที่คนด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องอุปกรณ์เหมือนกันเป็นช้อนก็ได้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าภาชนะเราใหญ่เนี่ยก็ต้องใช้ของใหญ่ๆเช่นเดียวกันนะครับแล้วนี่ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะมาเล่นสนุกกันนะครับอันนี้เป็นดินน้ำมันนะฮะแต่ว่าน้องๆใช้วัสดุอะไรก็ได้นะครับที่มีน้ำหนัก
อืม อ๋อ ค่ะ อ่า
ก็เราสามารถเล่นกับแป้งข้าวโพดมหัศจรรย์ได้
เทแป้งลงในนี้เลย
อ่าข้าวเทเลย
อ่ะเดี๋ยวเทให้นะคะ แล้วยังไงต่อพี่ตี้ เอาแป้งข้าวโพดผสมกับน้ำคนให้เข้ากัน
ใช่ครับ ในปริมาณที่เหมาะสมนะฮะเราก็จะได้แป้งข้าวโพดมหัศจรรย์
ค่ะ
เป็นไงเหมือนปกติป่ะครับ
ก็ปกติแป้งผสมน้ำทั่วไป
เป็นของเหลวหรือว่าเป็นของแข็ง
ของเหลว
เหรอ
ก็มันผสมน้ำมันก็เป็นของเหลวสิ ก็เนี่ย ก็ยังจับเป็นของเหลวได้เลยเนี่ย
ก็ถ้าเกิดว่า เอามือเข้าไปหยิบมันออกมานะครับ
เห็นไหมคะเนี่ยเราก็
หยิบแป้งเนี่ย
ปั้นปกติ
รู้ว่าเป็นของเหลวใช่ไหม
แต่ทีนี้ <laughs> ถ้าเราหยุดปั้นมันเมื่อไหร่ปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้
อืม คือมันแข็งกว่าที่คิดเยอะนะฮะ คือมันข้นมากครับน้องๆฮะ แล้วทีนี้เนี่ย ความตึงผิวมันอ่ะมันเหนียวไง
อืม
สมมติว่าถ้าเกิดเราเอาอะไรกระแทกลงไปเร็วๆเนี่ยครับ มันไม่เข้านะเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหม นี่พี่เต็มแรงอะนะ
ไหนลองสิ โอ้เออว่ะ
ไม่เข้านะ
ไม่ลอง
แต่ว่าถ้าเกิดว่า เรามือวางเนี่ยมันจะดูดนะครับอย่างเงี้ย
ไหนลองดูสิคะ
มันลงไปแบบเหมือนไม่แข็งเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราลองลองเอาดินน้ำมันมาใส่
ได้ครับ
ใส่ลงไปนะคะ เออว่ะ หายว่ะ
แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่ตี้ออมแรงเปล่า
ไม่ได้ออมแรง
อันนี้คือแรงแรงสุดแล้วใช่ไหม
อ่าลองดูลองดูลองดู ออมแรงปะเนี่ย
ไม่ก็ปกติแต่ถ้าวางไว้อย่างนี้ ไปแล้วจ้า
จมหายไปไหนเนี่ย
ค่ะการทดลองในวันนี้นะคะถือว่าเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะพี่ตี้
ครับผมเพราะว่าคาร์โบไฮเดรตนะครับเป็นอาหารหมู่สำคัญนะครับเป็นหมู่ที่สองซึ่งก็มีข้าวแป้งเผือกน้ำตาลแล้วก็มันนะครับซึ่งอาหารหมวดนี้จะให้พลังงานเราแล้วก็ทำให้มีร่างกายมีความอบอุ่นด้วยนะฮะซึ่งก็ทำให้เรามีพลังงานไปทำกิจกรรมต่างๆเพิ่มขึ้นด้วย
ค่ะ อืม อืมพูดถึงเรื่องของคาร์โบไฮเดรตก็มีพวกแป้งแล้วก็น้ำตาลซึ่งสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยอย่างข้าวที่เรากินอาหารประเภทเส้นก็มีพวกก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่บะหมี่ขนมจีนวุ้นเส้นสปาเกตตี้
อืม ครับ อืม แต่บางอย่างเนี่ยแฝงน้ำตาลไว้ด้วยนะฮะในแป้งเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่เหมือนการทดลองของเรานะคะพวกนี้อยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยค่ะ
ในความรู้เยอะนะครับเรื่องของการกินต่างๆเรื่องของพลังงานนะครับเดี๋ยวกลับมาชมกันอีกครั้งหนึ่งสรุปการทดลองเราทั้งสองอย่างนะครับและเกร็ดความรู้ทางวิทยาศาสตร์ด้วยครับน้องๆครับพอเราพูดถึงการทดลองทางวิทยาศาสตร์นี้หลายๆคนจะมักจะคิดถึงเรื่องของสมการต่างๆตัว่เลขแล้วก็ชื่อทางหลักวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งค่อนข้างยากนะฮะแต่จริงๆนะครับน้องๆวิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวนะครับถ้าเกิดว่าเรานำมาใช้ได้นำมาคิดได้แล้วก็สนุกกับมันได้นะครับเช่นในรายการวิทย์คิดสนุกของเราครับและช่วงนี้เราก็เข้าสู่ช่วง
ใช ค่ะ
I Answer นะครับเราจะมาสรุปผลการทดลองของเราว่ามีอะไรบ้างสำหรับการทดลองทั้งสองอันเดี๋ยวเราย้อนไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ
ค่ะ
และนั่นคือการสรุปผลการทดลองของเราทั้งสองอันนะครับ ซึ่งเป็นการทดลองที่ทำให้เรามีความรู้เกี่ยวกับคาร์โบไฮเดรตมากขึ้นครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนที่สงสัยว่าสารอาหารต่างๆนั้นเป็นสารอาหารชนิดใดนะคะ ก็สามารถทำการทดลองเรียนรู้แล้วก็ตั้งสมมติฐานค่ะ
ถ้าเกิดน้องๆอยากรู้นะครับว่าคาร์โบไฮเดรตแบบไหนดีแบบไหนไม่ดีนะครับ เดี๋ยวฟังตรงนี้เลยครับ คาร์โบไฮเดรตที่ดีคือคาร์โบไฮเดรตที่ยังคงรักษาสภาพตามธรรมชาติได้มากที่สุด ไม่ผ่านกระบวนการขัดสีหรือกระบวนการแปรรูป เมื่อบริโภคเข้าไปจะทำให้มีผลกระทบกับระดับน้ำตาลในเลือดน้อยมาก จึงไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงหรือลดลงต่ำ เพราะถ้าหากระดับน้ำตาลในเลือดมีการขึ้นลงมาก จะทำให้รู้สึกหิว ตัวสั่น รวมถึงขั้นอยากอาเจียน คาร์โบไฮเดรตที่ดีมีใยอาหารสูง ซึ่งให้พลังงานได้นานกว่า นอกจากนั้นยังมีวิตามินและเกลือแร่สูง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการจำเป็นต่อการลดน้ำหนักอย่างสมดุล พร้อมกับการที่มีร่างกายที่แข็งแรงครับ คาร์โบไฮเดรตที่ไม่ดีคือคาร์โบไฮเดรตที่ผ่านกระบวนการขัดสีและแปรรูปมาก จึงทำให้คุณค่าทางโภชนาการหายไป และยิ่งไปกว่านั้น ร่างกายอาจจะได้รับสารหลายชนิดที่ไม่เป็นที่ต้องการ เช่น สารกันบูด สารแต่งสี หรือสารเพิ่มรสชาติเทียม คาร์โบไฮเดรตไม่ดีจะมีใยอาหารน้อย จึงทำให้ถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ง่าย หากสะสมไว้มาก จะส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้น ถึงแม้ร่างกายคุณจะรู้สึกอิ่ม แต่เป็นการอิ่มในน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว ซึ่งทำให้เกิดอาการหิวเร็วขึ้น ถ้าจะลดคาร์โบไฮเดรต ขอให้ลดกลุ่มนี้ครับ
พี่ตี้คะทีนี้เนี่ยเราพอทราบแล้วว่าคาร์โบไฮเดรตที่ดีต้องเป็นสารที่มาจากธรรมชาติ อย่างเช่นเผือกข้าวโพดมันแครอทแต่ว่าคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ดีเนี่ยนะคะก็จะเป็นพวกสารอาหารที่แปรรูปอย่างเช่นขนมปังสีขาวข้าวขาวเค้กหรือว่าลูกอมค่ะ
ครับ อืม อืมครับ ครับ จริงๆแล้วนะฮะ เด็กๆตอนนี้โตไวมากนะครับ แล้วก็จะเป็นห่วงเรื่องของน้ำหนักของเขา รูปร่างนะฮะเรื่องความอ้วนเนี่ยจริงๆแล้วเด็กๆเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องความอ้วนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นพี่ก้าวเนี่ยอาจจะต้องห่วงบ้างนะฮะแต่ว่าที่พี่จะพูดเนี่ยไม่ใช่ตรงนั้นพี่จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีวิธีอื่นครับในการควบคุมน้ำหนักแล้วก็เรื่องของอาหารด้วยนะฮะอย่างเช่นว่าสมมติว่าน้องก้าวกินเป็นคนกินเยอะป่ะฮะถ้ากินเยอะนะก็พยายามที่จะกดให้อาหารเนี่ยไล่มันมากินเยอะช่วงมื้อเช้าแล้วก็มื้อเที่ยงนะครับแล้วมื้อเย็นเนี่ยกินเบาๆก็ช่วยได้เหมือนกันครับ
ค่ะ เอ๊ะ อ๋อ อืม แต่อย่างน้องๆเนี่ยก็คือยังต้องการพลังงานอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วทานอาหารให้ครบห้าหมู่จะดีกว่านะคะ
ครับผม
วันนี้รายการวิทย์คิดสนุก Kitchen Science หมดเวลาแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะคะ พี่ตี้และพี่ก้าวจะมีเรื่องอะไรมาฝากต้องติดตามนะคะ ทาง พี พี ที วี เอช ดี ทีวีดิจิตอลช่อง สามสิบหก เคเบิลและจานดาวเทียมช่อง หก และ สี่สิบหก ค่ะ
สำหรับวันนี้พี่ก้าวและพี่ตี้ต้องลาไปก่อนนะครับน้องๆเจอกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ